ราธนา พระวิปัสสนาจารย์ จากสำนักมหาสี เดินทาง มา เผยแผ่ การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในประเทศไทย คือท่าน อัครมหาบัณฑิตกรรมฐานาจาริยะ ภัททันตอาสภมหาเถระ ซึ่งเมื่อพระเดชพระคุณได้เดินทางมาถึงก็ได้ มีการเปิดสอนการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ขึ้นที่วัด มหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นี้ เป็นนโยบายของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ปรากฏ เป็นที่น่าอัศจรรย์ มีพุทธศาสนิกชน หลั่งไหลพากันมา เข้ารับการฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐานทั้งฝ่าย ภิกษุสงฆ์และฝ่าย อุบาสกอุบาสิกา ที่วัดมหาธาตุนี้ จนแทบจะไม่มีที่พักอาศัย เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มีปรากฏเล่าอยู่ในหนังสือ ของวัดมหาธาตุ เป็นอย่างดี แม้แต่ สมเด็จย่า ก็มาขอฝึก อบรมกรรมฐาน และได้ฟัง พระธรรมเทศนาลำดับญาณ จากพระเดชพระคุณ พระธรรมธีราชมหามุนี ในขณะนั้น มีพระเถรานุเถระ ที่รับภาระ การบริหารงานของคณะสงฆ์ ได้ผ่านอบรมกรรมฐาน จากพระเดชพระคุณ พระธรรมธีราชมหามุนีและ ท่านอัครมหาบัณฑิต กรรมฐานาจาริยะ ภัททันตอาสภามหาเถระ และได้ไปก่อตั้งเป็นสำนักปฏิบัติมีชื่อเสียง เกียรติคุณปรากฏ ให้เราท่านทั้งหลายได้รู้จัก เช่น พระเดชพระคุณพระธรรมธีราชมหามุนี เอาขอโทษ พระเดชพระคุณพระธรรมสิงห ุราจารย์ หรือหลวงพ่อ วัดอัมพวันหลวงพ่อจรัญ หรือ พระเดชพระคุณ พระธรรมมังคลาจารย์ หลวงพ่อทองวัดพระธาตุ วัดพระธาตุพระศรีวัดพระธาตุตีจอมทอง ก็เป็นจิต สายวิปัสสนา ของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ทั้งนั้น นั่นชื่อเสียงเกียรติคุณ คุณงามความดีของพระเดชพระคุณพระธรรมธีราชมหามุนี ท่านจึงเปรียบเสมือนหนึ่งเป็นขุนศึก เป็นขุนศึก คู่ใจของพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เป็นขุนศึกขันอาสา ออกรบ คือขันอาสา ไปฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อสำเร็จ การศึกษาการฝึกหัดอบรมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้ว กลับมา เป็นแม่ทัพหน้า นำ หลักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐานสี่ มาประกาศ มาเผยแผ่ มาแนะนำมาสั่งสอน ให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยเรา ได้เกิดธรรมจักษุ คือดวงตารู้แจ้งธรรม ด้วยตนเอง หมายถึงว่า เมื่อปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ ที่พระเดชพระคุณได้ เป็นพระวิปัสสนาจารย์ ให้ แนะนำข้อปฏิบัติ ตั้งแต่อย่างหยาบ อย่างกลางและอย่างละเอียด เมื่อศิษยาสานุศิษย์ได้ปฏิบัติตามนั้น ธรรมจักษุ คือดวงตารู้แจ้ง ธรรมก็จะเกิด ภายในจิต ของตนเอง ตรงนี้ ก็จะตรงกับ พระธรรมคุณ ที่เราสวดสรรเสริญกันอยู่ทุกวัน ในข้อที่ว่า สันทิฏฐิโก สันทิฏฐิโก แปลว่า ธรรมที่พระ ผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว อันผู้ปฏิบัติ พึงเห็นเอง ธรรมจักษุเกิดจากการปฏิบัติ ที่ผู้ปฏิบัติ ปฏิบัติแล้ว จึงเห็นเอง สามารถอุทานขึ้นมา ในใจ อย่างประจักษ์ชัดแก่ตนว่า พระพุทธเจ้า ตรัสไว้จริง แต่ธรรมจักษุนั้น เกิดขึ้นได้ก็ ต้องมีผู้นำ มีผู้สอน นั้นพระเดชพระคุณพระธรรมธีรราชมหามุนี ท่านจึง เป็นทั้งพระวิปัสสนาจารย์ เป็นทั้งโอวาทาจารย์ ให้กรรมฐาน ถามตอบสอบอารมณ์ แก่ผู้เข้าปฏิบัติ สิ่งใดก็ตามที่ ศิษยาสานุศิษย์ที่เป็นโยคีผู้ปฏิบัติกรรมฐาน ยังมืดบอด หรือยังไม่แจ่มแจ้งชัดเจน ในธรรม ในการปฏิบัติ ท่านก็จะคอย พร่ำสอนชี้แจง แนวการปฏิบัติ เพื่อให้ ตรง ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นท่าน จึงเป็นเสมือนหนึ่ง ดวงประทีป ที่จุด แสงสว่าง ให้แก่ดวงจิต ของศิษยาสานุศิษย์ทั้งหลายที่ยังมืดบอด ในเรื่องการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน เพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณจึงได้สร้าง คุณูปการะคุณ เรื่องการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ แก่ คณะสงฆ์ แก่มวล พุทธศาสนิกชน ทั้ง ภายในประเทศ และ ต่างประเทศ เป็นที่ประจักษ์ชัด กับมวลศิษยาสานุศิษย์ทั้งหลาย สิ่งที่ น่าอัศจรรย์ และหา ภิกษุที่จะมีภูมิรู้ภูมิธรรม ที่แตกฉาน ทั้งในด้าน ปริยัติและด้านปฏิบัตินั้น หาได้ยาก คำสอนในแนวปฏิบัติของพระเดชพระคุณแต่ละคำที่ เทศหรือ พูดหรือกล่าวสอนมานั้น ไม่ใช่อัตโนมัติ แต่เป็นคำสอนที่ มีหลักฐานอ้างอิง จากพระไตรปิฎก จากอรรถกถาและฎีกา ไม่ใช่ อัตโนมัติหรือกล่าวขึ้นมาลอยๆ ข้อนี้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ อาตมาภาพนี้ติดตาม เรื่องงานของพระเดชพระคุณมา ตั้งแต่สมัยเป็นมหาปริญญา เพราะว่าได้มีโอกาสเข้าไปฝึก การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่สำนัก วิเวกอาสมที่ชลบุรี และได้เคยอารัธนาพระเดชพระคุณนั้น ไปแสดงพระธรรมเทศนาที่บ้านที่วัดบ้านเกิดของอาตมา คือวัดระมุดตำบลปากจันอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำได้ว่า มี พุทธศาสนิกชนมา ฟังพระธรรมเทศนา เต็มศาลา ซึ่ง ไม่เคยมี ปรากฏการณ์เช่นนี้ นั้นตลอดเวลาที่พระเดชพระคุณแสดงพระธรรมเทศนา พุทธศาสนิกชนก็นั่ง ฟังโดยเคารพ เรียบร้อย น่าอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นเมื่อ พูดถึง คุณูปการคุณ ของพระเดชพระคุณนั้น มีมากมาย ที่ได้ สร้างคุณูปการคุณไว้กับ พระพุทธศาสนา ในประเทศไทยเราและต่างประเทศ คำสอนที่พระเดชพระคุณสอนนั้น ได้ ย่อย รายละเอียด ของหลักปฏิบัติที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก มาให้พวกเราทั้งหลาย ได้เข้าใจอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง นะ ไม่ใช่ยึดถือเอา หลักคำสอน ทั้งพระสูตร หรือทั้งบท เอามาเป็นข้ออ้างปฏิบัติ แต่ต้องย่อย อธิบาย ให้ละเอียด ความชัดเจนในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงจะแจ่มแจ้ง และปรากฏชัด นี่เป็นแนวคำสอน ของพระเดชพระคุณ ที่อาตมาได้พยายามศึกษา และเจาะลึก ไปแต่ละคำสอนคำสอนนั้นๆ ดังนั้นพระเดชพระคุณ จึงถือว่า เป็นเสมือนหนึ่ง ตามพระดำรัสที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญ สาวกของพระองค์ว่า เป็นผู้รุ่งเรือง ร่วงเลย ปุถุชน คนมืดบอด ด้วยปัญญา อติโรจติปัญญายะสัมมาสัมพุทธสาวโก พระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นย่อมรุ่งเรือง ปุถุชนทั้งหลาย ด้วยปัญญา เพราะ มีปัญญา โดยเฉพาะวิปัสสนาปัญญา และเป็นเสมือนหนึ่ง ดอกบัวที่เกิดจากกองขยะ อาตมาได้กล่าวไว้เบื้องต้นแล้วว่า พระเดชพระคุณเปรียบเหมือนช้างเผือก ที่อยู่ในป่า ซึ่งเป็นอุปมาก็คล้ายๆกับ ดอกบัว บัว มันเกิดขึ้น ได้จากโคลนตม จากกองขยะ แต่เมื่อ บัวนั้นเติบโตแล้วเบ่งบาน ออกดอกเบ่งบาน ก็มีกลิ่นหอม และสวยงาม คนทั้งหลาย ก็นำเอา ดอกบัวนั้นมาบูชาพระ นะ เอามาบูชาพระ เพราะถือว่าดอกบัวมีค่า ควรแก่การบูชาผู้ที่มีคุณ แม้ว่าดอกบัวนั้น จะเกิดจาก สถานที่ไม่สะอาด แต่ก็เป็น ของที่มีคุณค่า เช่นเดียวกันกับพระเดชพระคุณ แม้จะเกิดอยู่ในบ้านป่าขาดอนอย่างไร เมื่อได้ เข้ามาศึกษา ปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา ก็มีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งด้านปริยัติและด้านปฏิบัติ ควรแก่การเคารพกราบไหว้บูชา